มันดีมากต้องมานะคะ รู้จักศูนย์ Smart Life Anti Aging นะคะ มาจากเพื่อนแนะนำค่ะ ด้วยปัญหาสุขภาพเฉพาะทางอะค่ะ พอดีหนูเป็นช็อกโกแลตซิสต์ค่ะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยประสบการณ์ตรงก็คือมาหาคุณหมอทิศลาค่ะ แล้วก็มารู้จักศูนย์ Smart Life Anti Aging ด้วยค่ะ ก็ด้วยหน้าที่การงานนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ย ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราพักผ่อนน้อยกินอาหารไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ภูมิคุ้มกันเราอะค่ะมันต่ำลง ทีนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอทิศลาค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าเป็นบีบเป็นตัว Immune Booster ซึ่งมันก็ทำให้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยหนูเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่บีบวิตามินไปเนี่ยก็ถ้าเห็นได้ชัดเจนเลยก็คืออาการจามตอนเช้าเนี่ยก็จะไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ใต้ตาดำที่มันคล้ำอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะจางหายลง การบริการหลังจากที่ได้รับจริงๆก็ประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยค่ะ พี่ๆพนักงานไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้อนรับเป็นกันเองมากๆ โดยเฉพาะพี่ปุ๊พี่พยาบาลก็คือจะมีคำถามอะไรก็คือคอยที่จะ support เราตลอดหรือว่าโดยเฉพาะคุณหมอทิศลาอยู่แล้วค่ะมีคำถามอะไรก็คือถามได้คุณหมอเข้าใจอธิบายได้เข้าใจง่ายมาก คือให้เราเห็นภาพได้เลยค่ะว่าต้นเหตุคืออะไรแล้วเราจะรักษาอะไรยังไง ไม่ได้เป็นศัพท์ทางการแพทย์คืออธิบายให้เราได้เห็นภาพชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ มันดีมากศูนย์ Smart Life Anti Aging ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่มาลองดูให้ดูด้วยตัวเองเลย ที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลพญาไท1 Smart Life Anti Aging ต้องลองนะคะ